เห็นหมองนั่งแล้วพี่น้อง เห็นหมองนั่งแล้ว เอ๊ะ เห็นหมองนั่งแล้ว เออ เออ เนี่ย พี่น้องตอนนี้ขอยอยู่ที่ บ้านพักหมอลำคณะเสียงอิสาน เป็นอย่างคือเรียนมาฮอดเสียงอิสาน กะ อยากรู้อยากเห็นอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของเสียงอิสานว่าหลังจากนี้ต่อไปหลังจากพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบห้า เป็นต้นไปเสียงอิสานจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบใดก็เลยเดินทางมาที่บ้านพักหมอลำคณะเสียงอิสานมาดูกับตาว่าการเปลี่ยนแปลงของเสียงอิสานสิเกิดขึ้นหลังจากนี้สิเป็นแบบใดว่าสันว่าแล้วก็มาดูหลายคนบอกว่าเนี่ยมาเบิ่งเวทีตั้งอยู่บ้านพักเสียงอิสานไม่หันขับรถจากยโสจะว่าฮอดบ้านหนองใสจากเวทีอยู่ใสตั้งอยู่ในสตูบัดสิว่าเวทีกำลังสั่งช่างทำอยู่พานะว่าสันว่าอันนี้มาฮอดแล้วพี่น้องก็ถือว่าถ้าถ้าเสียงอิสานมีการพัฒนาแล้วก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมีการเฮ็ดฉากใหม่แล้วก็มีการสั่งทำเวทีใหม่ก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงของอิสานเสียงอิสานเริ่มต้นในพ.ศ. นี้เป็นต้นไป ที่เฮาเห็นภาพเก่าๆของเสียงอิสานที่ผ่านมานั่นก็คือว่าของเก่าในอดีตนั่นคือตำนานที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยคุณแม่นกน้อยอุไรพรกับพ่อหลอดเนาะพี่น้องเนาะนั่นคือความสำเร็จในอีกยุคยุคหนึ่งที่เคยผ่านความ ก้าวหน้าผ่านความรุ่งเรืองเป็นตำนานหมอลำในอดีตนี่คือเสียงอิสานในฉบับของคุณแม่นกน้อยอุไรพรกับคุณพ่อหลอดบัดนี้มาเบิ่งเสียงอิสานในฉบับใหม่ ของเฮียหน่อยเสียงอิสานคือเป็นผู้บริหารคนรุ่นใหม่ที่มาสานต่อในการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมหมอลำอีสานในนามของเสียงอิสานนกน้อยอุไรพรเท่าสิเห็นว่าเสียงอิสานจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างโดยเฉพาะสตูที่เราจะเห็นนั่นคือว่าสตูสำหรับไลฟ์สดเลี้ยวกะมีการสั่งเวทีใหม่ใหญ่ ใหญ่กว่าเดิม พี่น้องเวทีหลายชั้นเป็นนางล้านหลายชั้นสิ่งที่จะปรากฏต่อไปของเสียงอิสานที่จะเปลี่ยนแปลงในยุคต่อไปนี้ก็คือนี่แหละเริ่มจากมื้อนี้เป็นต้นไปเสียงอิสานสิเป็นแบบใดเขาก็รอติดตามเบิ่งว่าอย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็คอมเมนต์ล่วงหน้า คือว่าอย่าตีปาหน้าใส่ คือเขาพ้นหูว่าเพิ่นสิปรับปรุงแบบใดแต่ถามว่าสคริปต์เพลงการโชว์งานอะไรเพิ่นก็สิเฮ็ดเฮ็ดออกมาดีดีที่สุด คงคงไม่ทิ้งแบบเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมเข้าใจความหมายเนาะ ไม่ทิ้งเอกลักษณ์ของเสียงอิสานแต่ไม่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าอาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาให้เสริมเติมแต่งให้มันดีขึ้นเพื่อแฟนเพลงแฟนหมอลำ ให้มันทันกับยุคสมัยใหม่และก็ไม่ทิ้งคนรุ่นเก่าบวกกับคนรุ่นใหม่คือคนรุ่นเก่ากับเบิงได้คนรุ่นใหม่กับเบิงได้เหมือนเสียงอิสานมือเอ่อมือเรือนเหมือนหมอลำอื่นๆปฐมระเบียบ คำผุนใจเกินร้อยสาวน้อยใจเสียคือเป็นการผสมผสานระหว่างระหว่างระหว่างศิลปะวัฒนธรรมหมอลำ ให้ดูได้หลากหลายและก็ทุกเพศทุกวัยทุกอายุหมอลำยังสิอยู่ได้หมอลำจะทำเพื่อคนเฉพาะกลุ่มจริงๆไม่ได้พี่น้องเพราะว่ามันเป็นเรื่องบันเทิงเนาะสิเอาตามใจเฉพาะกลุ่มร้อยสองร้อยคนห้าร้อยคนมาได้หมอลำต้องทำให้ยิ่งใหญ่ หมอลำต้องทำให้เวอร์วังอลังการ คือสิบอกว่าศิลปวัฒนธรรมไม่เวอร์วังไม่ได้เพราะหมอลำคือการแข่งขันคือธุรกิจที่จะต้องพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเฮาบ่เฮ็ดคนอื่นก็เฮ็ด อ่ะฉะนั้นแล้วมันก็เลยอยู่กับที่ไม่ได้ ใครไม่ทำอะไรมันเหมือนกับเป็นการก้าวถอยหลังไปข้างหน้าฉะนั้นแล้วแฟนคลับแฟนเพลงของเสียงอิสานหรือหมอลำแฟนคลับทุกคณะต้องเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงของเสียงอิสานที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ต่อไป คิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนและก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอะไรที่ที่เพิ่นจะพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้เพิ่นสิเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดไปปรับไปเฮ็ดไปเฮ็ดไปเรื่อยๆตามสภาวะเศรษฐกิจสังคมปัจจุบันด้วยวิกฤตโควิดนะพี่น้องเนาะอาจจะไม่ไม่อะไรหวือหวามากมายเพียงแต่ว่าจะปรับไปเรื่อยคือตอนเนี้ยหมอลำหลายคณะก็เริ่มมีการยกเลิกคิวงานแล้ว บัดนี้ถ้าสิมันมาลงทุนตอนนี้ ถ้าลงทุนหลายมันสิมันสิบ่ได้ทำการแสดงต้องเข้าใจเนาะคิดว่าน่าจะมีการปรับอยู่แต่จะปรับในช่วงที่ลงกรุงเทพหรือว่าปรับอยู่ตอนนี้แต่ว่าถ้าจะให้ปรับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่าง ปรับมาแล้วอาจจะบ่ได้ทำการแสดงก็รอเบิ่งว่าหลายๆคณะเขาเจ้าก็ปรับอยู่แต่ว่าปรับไม่ได้ไม่ได้ปรับแบบทั้งหมดจังซี่นะนั่นล่ะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราจะเห็นสิ่งที่เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเสียงอิสานก็ต้องรอดูและก็รอติดตามจะฟังวิพากษ์วิจารณ์เพิ่นว่าสิออกเป็นแบบใดสิคือคณะนั้นคณะนี้หมอลำมันจะเป็นการพัฒนาเปลี่ยนแปลงต่อยอดไปเรื่อยๆ จังใดก็ต้องให้กำลังใจศิลปินจะอยู่ได้หมอลำจะอยู่ได้ หมู่เฮาจอยข่อยแฟนเพลงหมอลำก็ต้องให้กำลังใจอย่าไป ทับถมอย่าไป กดขี่ การพัฒนาการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้น รวมไปถึงว่าอย่าไปเยาะเย้ยถากถางหรือว่าจะไปบอกใส่กันเถาะสิ่งพวกนี้คนกลุ่มนี้ศิลปินนักร้องนักแสดงหรือว่าหัวหน้าวงเพิ่นคือคนสืบสาน ซอยอุ่มซอยสู้หมอลำให้อยู่พวกเขาก็คอยอุ้มขึ้นไปเขาอยากเป็นคนสืบสานหมู่เขาเป็นคนซอยอุ้มขึ้นไปเด้ให้หมอลำเขาเจ้าอยู่ได้ พออยู่ได้เสร็จเขาก็จะทำการแสดงสร้างความสุขสร้างเสียงหัวเราะ ให้เฮาหมู่เฮาเจ้าข่อยที่เป็นแฟนเพลงแฟนหมอลำนั่นแหละคือสิ่งที่หมอลำเขาเจ้า พยายามสร้างในปัจจุบันให้หมอลำอยู่ได้ก่อนอันดับแรกให้หมอลำอยู่ได้ก่อนให้ศิลปินอยู่ได้ก่อน การปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงต่างๆก็ค่อยๆปรับไปตามสถานการณ์สภาวะปัจจุบันที่มันจะเกิดขึ้น อาจจะกระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่นไปหลังจากนี้ต่อไปเฮาบ่ฮู้ว่าอีหยังจะเกิดขึ้นแต่สิ่งที่จะให้เพิ่นเปลี่ยนแปลงนั่นล่ะการเพิ่นพัฒนาต่อไปเพื่ออนาคตของทุกๆคนรวมไปถึงเพื่ออนาคตของเสียงอีสานที่จะดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์และก็ศิลปะวัฒนธรรมของหมอลำอีสานบ้านเฮาโดยคุณแม่นกน้อยอุไรพรและก็เฮียหน่อยเป็นผู้สร้างผู้แปลง ในยุค นี่สมัยนี้เนาะพี่น้องอีหลีพี่น้องไกลแบบไกลแฮงๆจากยโสเขาว่าชัยภูมิเนี่ยชัยภูมินี่สี่ร้อยกิโลได้จากยโสไปเกือบสี่ร้อยกิโลแหมแล้วก็ไปพุ่นบาในจากยโสเนี่ยมาฮอดนี่ไกลมากๆพี่น้องบ่มันไกลๆเด้ขอนแก่นยโสก็ว่าไกลแล้วยโสสารคามน่ะร้อยกว่ากิโล ขอนแก่นมาอุดรก็ร้อยกว่ากิโล มาจากขอนแก่นไปสารคามอีก ไกลจากไปร้อยเอ็ดไกลมากๆก็สามร้อยกว่ากิโลสามกับสี่ร้อยโลก็ถือว่าใช้เวลาในการเดินทางมากกว่าจะมาถึงอุดร ขอยก็มาเฮ็ดคอนเทนต์มาเฮ็ดข่าวหลังจากที่แฟนเพลงแฟนลำที่เสียงอีสานนะคอมเมนต์มาบอกว่าเออให้ไปบ้านพักเสียงอีสานเนี่ยไปติดตามความเคลื่อนไหวของเสียงอีสานเนี่ยข้อยก็มาเนี่ยมาให้ก็คือว่าคงหลังจากทำ คอนเทนต์เสร็จก็คือรายงานความเคลื่อนไหวของเสียงอีสานเสร็จสัมภาษณ์หลายๆคนเสร็จก็จะเดินทางกลับยโสธรคงสิบ่ได้ไปไสดอกเพราะว่าหมอลำมื้อนี้คือบ่มีแม่ยายหันก็เดินทางมาฮอดอุดร ก็สวยๆจักหน่อยพี่น้อง กะมาเฮ็ดคอนเทนต์มาเฮ็ดข่าวก็สิมาสัมภาษณ์อีกรอบนึงกับการเปลี่ยนแปลงของเสียงอีสานคืออยากมาเห็นไหมเขาอยากมาเห็นเสียงอีสานว่า เนี่ยเขาเจ้าอยู่จังไหนอีหยังจังไหนเพราะว่าปกติเสียงอีสานจะไม่ค่อยได้มียูทูบเบอร์หรือว่าคอนเทนต์ข่าวเข้ามาทำเข้าเข้ามาทำข่าวในบริเวณพื้นที่บ้านพักของเสียงอีสานน้อยมากที่มีโอกาสแม่ยายหันเคยมาตั้งแต่รอบนึงตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดมารอบครั้งครั้งหนึ่งแล้ว อันนี้ครั้งที่สองที่แม่ยายหันครั้งที่สามในมื้อนี้เป็นครั้งที่สามที่แม่ยายหันได้เข้ามาที่นี่ก็ถือว่าเพิ่นเปิดรับและก็ต้อนรับ ที่จะให้ ทีมข่าวข่าวหลายๆหม่องหลายๆบอลให้เข้ามาทำข่าว แม่ยายหันก็เลยว่าโอเคเราขอเป็นคนยุขอเป็นคนเฮ็ดคอนเทนต์ข่าวเป็นยูทูบเบอร์สายหมอลำตัวเล็กๆเป็นช่องเล็กๆสถานีหมอลำช่องเล็กๆที่มีคนติดตามประมาณ สามแสน เนาะ สามแสน คน ก็ถือว่า เพิ่นยังให้โอกาส คนทำข่าวหมอลำที่เป็นตัวเล็กๆเป็นฟันเฟืองเล็กๆคนหนึ่งที่พยายามผลักดันหมอลำเป็นกระบอกเสียงให้กับหมอลำก็ถือว่าเพิ่นเปิดโอกาสก็ดีใจดีใจได้บ่ว่าสิเป็นหลายๆคณะที่ให้โอกาสเข้าไปทำข่าวรัตนศิลป์ใจเกินร้อยจังซี่แหมหรือว่าสาวน้อยเพชรลำเพลินจังซี่คำผุนจังซี่ลุงทิวาจังซี่ปฐมจังซี่ แล้วก็เพิ่นให้โอกาสเข้าไปทำข่าว นั่นล่ะ ก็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 ถือว่าเป็นการ เป็นการต่อยอด ต่อยอดข่าวต่อยอดวงการหมอลำ เอาสิ่งที่คนบ่ฮู้จักคือการนำเสนอเนาะของแต่ละคนจะบ่คือกันเด้แม่ยายหันก็จะนำเสนออีกแนวหนึ่ง ยูทูบเบอร์สายหมอลำก็จะนำเสนออีกแนวหนึ่งคนละอย่างแล้วแต่ว่าเขาจะเห็นมุมไหนของของศิลปินของน้องๆแสดงหรือว่าของวงการหมอลำที่จะเอามานำเสนอให้พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำที่ติดตามแฟนคลับหมอลำทุกคณะมีโอกาสก็อยากไปนั่งแบบนี้คิดว่าน่าจะไปรัตนสินวันสองวันนี่แหละก็สิเห็นแม่ยายหันไปนั่งอยู่สิแบบรัตนสินอาจจะเป็นมืออื่นมือฮื้อนี่แหละก็ติดตามกันแล้วกันหมอลำทุกคณะเขาก็จะมี story มีเรื่องราวเนาะพี่น้องเนาะมี story มีเรื่องราวมีเบื้องหลังที่ไปที่มาที่แตกต่างกันบางคณะก็เป็นตำนานบางคณะก็จะเป็น เป็นเป็น story ที่น่าสนใจและก็ยิ่งใหญ่ ที่ที่อยู่ในวงการหมอลำอีสานบ้านเฮา หมู่เฮาที่เป็นแฟนเพลงแฟนหมอลำก็ติดตามให้กำลังใจศิลปินนักร้องนักแสดงนั่นล่ะสิ่งนี้ที่แม่ยายหันอยากฝากไว้ กำลังใจสำคัญที่สุดกำลังเงินก็สำคัญ เพื่อจะอุ้มชูวงหมอลำแต่ละคณะให้อยู่คู่กับแผ่นดินอีสานเฮาตลอดไป